ขนาดมันสั่น โอ้ สบายดีพี่น้องมาทุกคนทุกคน
หนาวเปล่า
พอกันแล้วพี่น้องกับสองสาวบัวไรได้กิน มันนี่ก็ขี่รถไถไปหาหน่อไม้ กับพี่น้อง บ้านคนอายอีกได้จู
ไป
สาวสัตว์คนอายอีกได้
รักเยอะ
เต็มรถไถพี่น้องเอ้ย ขี่รถไถ เต็มรถไถผู้
วิโก้คอยาว วิโก้คอยาว วิโก้อัตโนมัติ มันลองใส่
ขี่โปเซ่พี่น้อง โปเซ่ นั่นหมาจนเห่า
มากันค่ะ
มาหลายคนมาเห่า
มีแต่ผู้สาว
สาวลูกหนึ่ง บ้ามาจัดแลน
มา
หอมหน้าเว้ย
มีลูกไหมเด้อ
หอมหน้า
หาหน่อไม้ไล่อยู่ดงพี่น้อง
หาหน่อไม้ไล่
นั่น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  บ้านฝั่งนั้นก็มีนะ
โอ้ยได้งูไปนี่แต่ว่านี่
โง่ได้นี่แล้วคอยโลด
โอ้ยงูไปนี่แล้ว
นี่นี่นี่ก้อนนี้แฮม มันจะสิมีจับเอาจับเอาหนู
สาวลูกหนึ่งบ้า
สาวลูกตั้งนี้บ่มีลูกได้บ่
ว้า แต่บอกว่าบ่มีเลย
ยังโสดยังเหรอ เข้าป่าทำไมนะพี่น้องเอ้ย เออปล่อยงัวกิน
เอาของเลยว่าอยากกิน
ก็อีดีเลย ก็อีดีมาปล่อยงัวกิน สาวสารปวดอายอีกได้ บ่อายบ่อาย
เอากินแล้วลงเอากินแล้วลูกลงมาให้ยังก่อน
อายโกเราอะไหลสด
มีมีคนอายกล้อง
ครบเสร็จ
ลงมานะ
บ่ต้องอายเวลาเขาเบิ่งเจ้าของคือเก่า
งาน
ต้องอายดอกก็แล้วจะเขาเบิ่งคือเก่า
น้ำมานะ
น้ ซูเปอร์เฮากับคือพอเจอคือเก่าโอ้ สังเกตทางพี่น้องเอ้ย เอา เจกี่แห่ใส่หมุนซะเด้อ รีวิวแต่ก่อนมาไผ่ไว้
อ่า
เชื่อ
วันนี้เฮ็ดก้อนไม้งามบ่
เออ
งามมาเลยพี่น้อง
ดอกใหม่เลย
วันนี้เห็นนั่นไว้เดี๋ยวเขาบอก ดอกเข้มเข้ากูต้นหมูต้นอาทิตย์แม่
จัก
ดอกกำลังสิกินข้าว เด้อมาเด้อ
มาเด้อกินข้าวเด้อพี่น้อง
มาเด้อเด้อพี่น้องกินข้าวเด้อ
อายเกิน แซ่บ
เดี๋ยวกินเฮากะ ทำนี่แหละพี่น้องเอ้ย
หากิน หากินมาจัน
ถ้าผู้สาวนั่งกินข้าว
มีจังแซ่บ
กินกิน มา
ประมาณนะกับเสือ
เป็นแบบ
เอา
เราไม่ทางเขา
เลือกตัวขยับมาหา
แขนยาวจะลอง
ทำไม
แค่ยาวอยู่
แค่แล้วเงาอยู่ดอกเราอะ
แขน
เขาเพิ่ง
แขนอีอีอีนากได้บาด
ปิ้ง ปิ้งเขียดก็มีของไฟปิ้งเขียดนะ
จุกเด้
เพื่อกินข้าวไหนดอน
เรากินเขาปิ้งพระ
ฮะเพื่อกิน
มาเด้อมาเด้อมึงเขา
ข้าวเด้อ <laughs> ถ้าก็มาห่อมาท่านกินข้าวไอ้
แล้วล่มไปแล้วเปล่า
หมา
อืม เฮ้ยเราออกมาแล้วของจังหวะ
ตันทางเราบ่จับ
เรียประหลัดเนาะ
ตันทางบ่ ตันทางอยู่บ่รถนี่ บ่
เอาสะพานปะ ให้กินกินหน่อย
อีแพ้
แพ้
มีหอดปิ้ง
กบกบแล้วมันเป็นเขียนได้ ไอ้นะ
ปิ้งไก่ปิ้งปลา ปิ้งเขียดก็มี
ครบก็ซ้ำเขียนนี่เนาะ
กบ
กบไปเนี่ย
อืมกบ
ป้าคือบ่ตัวใหญ่แท้นี่
มีตัวหน่อย
มันจืดจืดบ่เนี่ย
ใส่ถุงยาง
อืมเนี่ย
คือเขาให้ใช่
จะดิ จะดิเอามาเปลือก
สวัสดี
คือทางยางคือ
พากันมากินข้าวจะได้ได้มาหมดเลย
ได้กี่ดอก
มากินแล้วก็เมื่อ
มีเยอะกว่านะ
บ่ได้อันหนึ่งก็ได้สองอันละ กันได้กันได้บ่
เต็มกระสอบบ่ แต่กระสอบให้กระสอบมันบ่ผู้ละอันสองอัน
มันเสียหอยบอลเออบอลพาไปหาละลายเรียรอค่ะวะ ถ้าเพิ่นมาตกเราเอาเต็ม
บ่ตอนไหนคนคนบ่หา
หัวหน้าหัวหน้าสิพาลงที่
เนาะ เอาแล้ว
เรานั่งคนมาละ
เขาสิจี้วันนะ
คนหนาพาลงเสพนี่เอ้ยลมเด้อ
อืม
อืมได้แล้ว
ลงหัวหน้า
ลงมาเซ็ตเห็นกันแล้วแล้วเห็นกันสิลงกว่าเก่าแล้วป่ะ
อืม มันจะบ่มีทางมาเด้อ
อย่ามันพอใจเด็ดตีหัวหน้าละ เอาก่อนมันคือเป็นป่า
อ้าว
ถ้าจะฮอดเออลูกอีนายอันนี้
มาทันหอดนางเอ้ย อืมน่าไป
มันดึงเฮา
ชื่ออย่าด่าเด้อ
มันสิล่ม มันสิล่มมันยังดึงเฮาลงอยู่
เหงื่อง่ายก้อนลง
กาสิปัง
ไงทางกระไตไปเลย
จมน้ จมน้ำท้ายไปแล้ว เพิ่นสิจมเขาลงก็เพิ่นลงก่อนแหล้ว
เอเลนกันดึงก่อน ได้ดีแค่นั้น
พากันจับแขนจับขาวะ
ได้หรอก
พยายามย่อดาก่อน
มันด่างนี่บ่ไหว <laughs> ย่อบ่ไหว
โอ้ อืมกันบน
ได้เอาหมามานำ
แน่ ใช่ไปเดี๋ยวมามันมาแล้ว เหมือนมาไทยหรือเปล่า
อันนั้นมันแข็ง
คนไปซื้อน้ำไปแบบเขาไปซื้อน้ำได้ไหมครับ
เออหนาว
น้ำน้อง
ไปแม่ไปแลดกิน อืม
อืม
เรื่องหนังน้องอ่ะ
น้ำน้องตัวถ่วม
น้ำน้องเหรอ
กินมาลกเรางำมัน
อ้าว กระบอกเขากระบอกแล้วว่าตัวกินนะเดินลงไปดิน้ำ
ทั้งสองบ่ถือเหรอ เจ้าบ่บอกว่า บอกมันจะจะจะสมัคร
ลอยน้ำดินมันฮอดเลย
สิสมัครน้ำกับหันเอาทำไมอ่ะ
หมดลงไปแล้วก็เอือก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 
ว้ายบ่อิ่มเลย
เย็นแน่
โอ้ย
เย็นเด้บ่ บ่ได้อิ่มแล้ว เย็นเด้บอกคือ
กูไม่แสบแต่เด้
บัดเมื่อนี่ตี้สิบุบุไปตามันมามันเปียก
เป็นตาอย่างอีแหละ
มันเปียก
โอ้ยมันไปเขาก่อนใหม่มันก็แห้งแล้ว
เมื่อตีสิบ่เป็นตาเลย
ไปอิ่มแล้ว เขาก็ดอกไม้เด้อพี่
กันเนาะกระเป๋าก็งาม
กำลังย่างพี่น้องย่างเขาอัน
เสื่องท้องกัน
จากมาจากคนสองสี่หกแปดเก้าคนพี่น้อง
ใคร ก็มี มึงเอามายังดีมันสิเหี่ย
อหย่างโทรศัพท์นะ
อืม
กรอบไปก็กรอบมัน
บอรับประกันเด้อโทรศัพท์
บ่ซื้อของควายนะ เอาของมัน
เขาจะเอาน้ำมาจอดได้นี่บ่
เขาเจ้าเข้าไปแต่ก่อนดอนตัวนี้ เด่นนี่น่ะจักเขาเจ้าเจ้า
ต้องพ่อเมียเขาขนาด
อืม
เราเอาบ่เบิดดอก
เออปะเขาจะเอาเวิร์ดดอกไปซะ
เอาอีเลยได้
เราบ่เอาผู้พ่อดอก
<laughs> มามาเด้อมาเด้อ ไปไปไปเขาเขา กำลังเขา
ไปโลด
มาเด้อเอิดหากันเลยเด้อ กระสอบให้กระสอบมันผู้ รุ่นนี้มาอยากกระตานี่ <laughs> ถือกระสอบ ไปเนาะ นั่นเอาใหม่เฮา อันนี้อันหนึ่งพี่น้อง ไม่ค่ะพี่น้อง แนว นี่ ช่วงนี้โบราณพี่น้องนี่ เป็น หมุนเป็นหมุนเลยพี่น้องเลย พาพี่น้อง โอ้บ่เห็นซะ เดี๋ยวไอ้ฮักยังเอาหน่อไม้ไง หน่อไม้ มาลุงดู หน่อบางใหญ่โอ้ย โอ้
อืมทำไม
หน่อไม้บางใหญ่เลย คนใส่กระสอบชาวอะไรถือกระตาไปพี่หน่อไม้พี่น้อง
มาแล้วบ่เต้ว
บ่ยัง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 ไป
เร็วยังล้มกันอยู่
ผู้ มาเต็มอยู่
ล้มกันอยู่เพื่อนยังบุพ่อ
เต็มป่า บ่เห็น
เอาอยากถ่ายรูปอยู่ เปล่า
เห็ดปวกพี่น้อง อ้าวจนเปื่อย
เขาเก็บติดแต่พุ่นแหละมาหา ไม่ใช่
ผู้เพิ่น
เขายังบุญหอดพูน
ผู้เพิ่นได้ทงหูบักใหญ่เลย เพิ่นได้พอแกง
เขาเก็บในหันแล้วที่แรงเขาเหยียบจะเห็นบ่
อือ
น่ะเห็ดปวก
นี่ เห็ดปวกพี่น้อง เก็บเห็ดปวก ฮะ เห็นเจ้าก็บอกดิ
อะไร ถ้าบ่ได้เห็นได้จะเห็นบ่เขาเหยียบนะ
เห็นแล้ว โอ้
เขาเห็นทำไมท่านจะกดเอา
เหยียบได้นี่ นั่งเหยียบ
ได้นี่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 
ไหน
นี่
อือ
ก็จนเน่า
ฝนตกใส่ได้หนัง โอ้นางได้เต็มกระตา อือดอกนี่ พี่
บ่เห็น เขามานั่งเอามาหน่อไม้เพิ่งเติบ
ฮะ
เขามานั่งเอาหน่อไม้ได้นี่เพิ่งเติบจนเห็นจังได้เห็น
บ่ เอาหน่อไม้ก่อนซะ เห็ดปวกอยู่ตรงนี้
เลาะไปทางกูจะเลาะแล้วทางกูนะ
นี่ดอกนี่ เออมันมีจูมันเลยอะไรเอ้ย
จุ่มมันก็มีบ้านมันก็มี ทางบุญท่านได้เคลียร์ซ้ำรอเก็บแต่บ้านมันเลาะไปเลยเลย
อืม เห็ดปวก น้องเอ้ย เขาเจ้าผัดมาตัดไม้
ว่านี่เขาอีแหลกับพี่ไอ้ายได้เทียบว่าน
เออ
อยู่บ้าน
เออ
เดี๋ยวพ่อแกง
แตกเบิดพี่น้องเอ้ย เพื่อเมื่อหอดเทือนจักสิแนวใดแหละ
น้องใหม่ใหญ่จนบ่เอา เอาก่อน
มา อ๋อ
เดี๋ยวพอเก็บเด้อ
นี่ ดูมัน
เก็บเอา
นางได้ถุงหนึ่งพี่น้อง นางได้ถุงหนึ่งเลย อะไรก็สิเก็บ <laughs> ห้องบ่เห็นเลย
เฮากับจนเตะนี่นะนี่
เออ ดอกดอกบัวใหญ่เนาะ นี่ดิดอกนี่ นั่นนั่นนั่น
ใส่ไม่ไม่ปกบ่
นี่นี่ ออกเป็นแบบว่า เป็นอันนั้น เป็นยอนเป็นยอนพี่น้องเอ้ย บ่ได้ออกลาย ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ อืม นี่ ทั้งผู้เจ้าก็มีไว้จ้ะ
เลาะหาเบิ่งแถวโพน มันเก็บจนหอบผูกหอดคอนผู้ใด
น้องสาวพี่น้องเอ้ย พามาหาหน่อไม้เห็นเห็ดปุ ออกเป็นแบบว่าออกโบราณ ตัวนี้งามอี เห็นบ่พี่น้อง
มันออกหมู่หมู่น้อยไอ้หมู่ใหญ่อยู่แต่ว่ามัน
คันมันลาม
เป็นย้อนเป็นย้อนเนาะ
ลามไป ออกเป็นยอนเป็นยอนพี่น้องเอ้ย นี่สองดอก มองละสองดอกสองดอก ดอกหนึ่ง เออเขายังจูมอยู่ก็มียังจูมอยู่ด้วยเหรอ ยังจูมอยู่ ยังจูมพี่น้อง
นี่เก็บอยู่ตรงนี้ เพิ่นยังเอิ้นกันอยู่นะ
หมูหนึ่ง หมูน้อย เห็นมองละดอกสองดอก จะเก็ดปวกเอียง มองละดอกสองดอกเฮ็ดปวกน้อย
ให้คนมาบ่เก่า
เออ มองละดอกสองดอกพี่น้องเอ้ย พี่น้อง นี่ตัวนี้ หลายคน ยอดมันพี่น้อง
บ้านเด้อ ไปไว้ไว้เออบ่มีขาอีหยัง
อะตัวได้ เศร้าเมื่อย ปากกระดังกอกอยู่ ป้าเฮ็ด
เนี่ยของละก่อนจะ
เหียหยัง
ไม่
<laughs> ใช้เฮ็ดปวกนะ แตกเบิดแล้วบ่จัก
ยัง
ยังบ่
มีดทับแตกเบิดเลยแหละ
นะ
ใช่เฮ็ดปวกนะ
เศร้าแลน
มาปั้นได้เลย
โอ้
ไอ้เลย มาปั้นก็สิไป
กันเมื่อยพี่น้อง
คนละดอกคนละดอก เออเจ้ามันตีเอามันเฮ็ดของของกระเตี้ยหน่อไม้เจ้า
ย่างเมื่อพี่น้อง
ถ้าได้รับเม็ด
กำลังย่างมาย่างเมื่
อธิบายของจ้า
อย่างอัน
ข้าพเจ้าสู้สีจะเดินทางหนึ่งเจ็ดหนึ่ง
ย่างไปหารถ
เรียกว่าอะไร
กันเมื่อย
เฮ็ดดิน เฮ็ดเฮ็ดอัน
ย่างก่อนแล้วพี่น้องเอ้ย ทิมหดเสียม หัวหน้าก็ดี ได้หน่อไม้ <laughs> ได้หน่อไม้หลายจนทิมเสียม หาบ่เห็นเลย เขาเจ้าสิเอาหุ่นเนาะ
ไปเห็นเอามาส่งเด้อบ่ เห็นก็ส่งบ่เห็นก็ส่ง
อันนี้ก็ทีมฮอตเกิบพูน่ะนะ เกิบก็บ่มี
คือบักตา
เกิบก็มี ไปจะเกิบค่ะ
เสือกันตัวเหยือกตัวเหยือก
วัยรุ่น
เนี่ยบักตา ผักบุ้งเด้อผักบุ้งเด้อบ่ต้องมาหาพัน
กำลังสิเมื่อพี่น้องเอ้ยผู้ ไปทางกอ
ไล่ชดอีแล้ว อย่ามาไล่เอาได้
เอาทั้งก้อเอาทั้งห้า
โอ้ กำลังสิเมื่อ
ห้าทั้งหยังกับบ่ย่างบ่
โอ้ โอ้สมว่ามาเอาหน่อไม้ดีเนาะ
มาเถอะนากะโทรมาลัดเด้อให้ลูกชายเจะอยู่เด้อว่าสิ อืม
โทรแล้วบ่ได้เบอร์เนาะ
ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตาม
โอ้ยเคลียร์ให้ยังยายอันนี้เอาเพชรเบิดแล้ว
กด subscribe ให้เด้อ
กระตุกน้ำกู
คลิปหน้าพอกันใหม่สบายด
ลูกน้ำที่เคียวหันไปีเป็น